ครับและแล้วเราก็มาเยือนเชียงคานอีกครั้งแล้วนะครับ ครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่เท่าไหร่ไม่รู้แล้วนะฮะ แต่ก็สุขใจทุกครั้งที่มาเชียงคานนะครับ สวัสดีครับคุณป้าครับนี่มาพบกันอีกปีหนึ่งแล้วนะครับโอ้ยังสมบูรณ์แข็งแรงเหมือนเดิมเนาะ
แข็งแรงเหมือนเดิม
ครับ
สวัสดีค่ะคุณพี่แม่
ครับโอ้คนเยอะเหมือนกันนะครับ
ขายที่ลูก
ครับเหมือนมาเยี่ยมบ้านญาติต่างจังหวัด
ขายปกติอย่างเดียว
โอ้บรรยากาศดีเหมือนเดิม
ช่วงนี้คนกำลังเยอะอยู่
อ่านะครับ
ที่เราโทรหาก่อนก่อน
เดี๋ยวเราก็
ใช่ค่ะเดี๋ยวที่เราโทรหากันก่อน
เดี๋ยวเราก็จะเดินไปชมภายในบ้านนะครับมีห้องนะครับเป็นห้องเหมือนเดิมนะใครจับจองนะครับรีบจับจองข้างล่างข้างบนนะฮะคนจ้างว่างข้างบน <laughs> ข้างล่างเราจับจองห้องนะฮะนี่มีหลายห้องมากนะฮะจับจองห้องนะฮะข้างบนก็มีฮะข้างบนก็มีฮะนี่คือบ้านข้าวเหนียวโฮมสเตย์ซอยสิบเก้านะครับ จักรยานปั่นได้นะครับ จักรยานปั่นได้นะฮะสี่คันนะครับใช่
ปั่นปั่นเที่ยวเล่น
ได้ ใช่มีทาง
ปั่นในบ้านได้
เนี่ยแต่โอ้โหเดี๋ยวปั่นจักรยานเล่นตอนเช้าดีกว่าตอนกลางคืนนะเดี๋ยวพาปั่นบรรยากาศดี
ถ้าอยากปั่นไม่มีบอก
เดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนนะครับข้างบนอืม
ว่าสองชั้น
มาสองชั้นนะครับ นี่อีกห้องหนึ่งครับเอ้ยไอโปโจมีหมดทุกห้องมีหมดทุกห้อง
ไอดินบอกไม่มี
มีหมดทุกห้องเลย
มีแอร์มีแอร์
มีทุกห้อง
ข้างล่างมีแอร์ไหม
นี่ห้องหนึ่งครับโอ้นั่นห้องเด็กน้อยดอน
กินอะไรเหม็นๆพาไปหน่อยพาไปเก็บของ
ไอห้องนี้พ่อจองแล้ว
พ่อนอนเหรอ
เออใครจะนอน
ห้องนี้ไม่มีแอร์
เอาไม่มีเหรอไม่นอนเลยห้องนี้ไม่มีแอร์ไม่มีแอร์เลย
มันดี
ไม่ไม่นอนด้วยกันนั่นแหละสี่คนนอน
นอนกับแม่ไม่นอนกับยายนอนกับแม่